แก้บ่ตก บ่พ้นวัฏฏะ คำเตือนของหลวงปู่มั่น ให้สลดสังเวช และเห็นโทษในวัฏฏะสงสาร อย่าประมาทกับกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในใจ ต่อไปนี้เป็นถ้อยคำของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ที่ท่านเมตตาเตือนลูกศิษย์ผู้ยังหลงติดข้องอยู่ในชาติภพ แก้ให้ตกเน้อ แก้บ่ตกคาพกเจ้าไว้ แก้บ่ได้แขวนคอต่องแต่ง แก้บ่พ้นคาก้นย่างย้าย คาย่างย้ายเวียนตายเวียนเกิด เวียนเอากำเนิดในภพทั้งสาม ภพทั้งสามเป็นเฮือนเจ้าอยู่ ความหมายก็คือ แก้ให้ตกเน้อ แก้บ่ตกคาพกเจ้าไว้ หลวงปู่เตือนว่า กิเลสมันติดอยู่ที่ใจนี่แหละ ถ้าไม่แก้ ไม่ตัดให้ขาด มันก็จะติดค้างคาอยู่ตลอด ไปที่ไหนก็แบกทุกข์ไปด้วย ไม่มีใครแก้แทนเราได้ เราต้องเพียรแก้เอง แก้บ่ได้แขวนคอต่องแต่ง ใจที่หาทางออกไม่ได้ มันดิ้นรนเหมือนถูกมัด ถูกบีบแน่น หาความสุขแท้ไม่เจอ มีแต่ทุกข์รัดแน่นอยู่ทั้งวันทั้งคืน แก้บ่พ้นคาก้นย่างย้าย หมายถึงสัตว์โลกผู้ยังถูกอวิชชาปิดบัง มีตัณหาผูกมัด อาสวะกิเลสพันรัดยุ่งเหยิง เหมือนเถาวัลย์พันแน่น ไม่มีทางแก้ออก ทำให้ดิ้นไม่หลุดจากความทุกข์ คาย่างย้าย เวียนตาย เวียนเกิด เมื่อจิตยังผูกพันรัดเช่นนั้น ก็ต้องเวียนว่ายไปมาในสังสารวัฏ ที่สุดเบื้องต้นของการเวียนว่ายนี้ไม่ปรากฏ ไม่รู้ว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ และไม่รู้จะจบที่ใด หากตราบใดที่ยังมีกิเลสครอบครองใจไว้ เวียนเอากำเนิดในภพทั้งสาม ไม่ว่าเกิดในกามภพ รูปภพ หรืออรูปภพ ก็ยังไม่พ้นทุกข์ ไปเกิดภพไหน ถ้ากิเลสยังไม่ขาด ก็ยังวนเวียนเช่นเดิม ภพทั้งสามเป็นเฮือนเจ้าอยู่ วัฏฏะสงสารกลายเป็นเหมือนบ้านเก่า ต้องเวียนกลับไปกลับมาอยู่เรื่อย เพราะยังหาทางหลุดพ้นไม่ได้ ตราบใดที่ยังตัดอาสวะกิเลสไม่ขาด หลวงปู่มั่นท่านเตือนผู้ฟังด้วยความเมตตา ให้เห็นภัยในวัฏฏะอย่างลึกซึ้ง อย่าหวังชาติหน้า อย่ารอภพใหม่ ทางพ้นทุกข์ไม่เคยรอใคร ผู้ใดไม่เร่งความเพียร ไม่ปฏิบัติภาวนาจริง ผู้นั้นจักถูกกิเลสคุมขังไว้ในวัฏฏะสงสาร อยู่ชั่วกาลนาน